สวัสดีครับขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับผมวันนี้ก็มีสินค้ามาให้ลูกค้าได้รับชมรับฟังอีกสามรายการนะครับจะสังเกตเห็นว่าร้านเรานะครับมีสินค้าออกมารีวิวให้แทบทุกวันเลยเนี่ยพวกนี้นี่ทาสีใหม่ๆผมทาสีกันทุกวันเลยนะทาสีกันแบบพอทาเสร็จแล้วก็พอสีแห้งสีอะไรก็ออกมารีวิวนะครับจะมีวันละสองชิ้นสามชิ้นนะครับทำรีวิวออกมานะครับผมก็ไปดูที่ชุดแรกชุดนี้เป็นชุดรับแขกไม้มะค่าแผ่นเดียวนะครับผมเป็นแผ่นเดียวทั้งหมดเลยไม้สวยทั้งชุดเลยเนี่ยสวยๆแบบนี้แล้วตัวนี้โซฟาตัวใหญ่นะครับโซฟาตัวใหญ่ยาวสองเมตรกว่า ตัวนี้โซฟากว้างหกสิบเก้าเซนนะครับยาวสองเมตรสิบเซนนะครับผม โซฟากว้างหกสิบเก้ายาวสองร้อยสิบเซนแล้วดูไม้ไม้สวยมากนะครับไม้ไม่มีแผลเลยนะครับผมไม้สวยมากโซฟาเนี่ยกว้างหกสิบเก้ายาวสองร้อยสิบซมนะครับและโต๊ะกลางเนี่ยยาวประมาณเมตรยี่สิบนะครับโต๊ะกลางค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับยาวประมาณเมตรยี่สิบค่อนข้างที่จะยาวนะครับชุดนี้ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับหนึ่งชุดมีหกชิ้นประกอบด้วยเก้าอี้เดี่ยวสี่ตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็โซฟายาวนะครับสองเมตรสิบแล้วก็โต๊ะกลางนะครับหนึ่งตัวนะครับสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวพาดูทีละตัวนะครับผมอ่าเนี่ย ไม้แผ่นเดียวนะครับแผ่นหลังก็แผ่นเดียวพื้นนั่งก็แผ่นเดียวนะครับโซฟายาวนะครับแผ่นหลังก็แผ่นเดียวพื้นนั่งก็แผ่นเดียวสวยๆนะครับโต๊ะกลางไม้แผ่นเดียวนะครับผมสวยทั้งชุดเลยชุดนี้ สี่หมื่นสองพัน บาทถูกใจท่านใดนะครับเอาไปตั้งรับแขกเอาไปไว้ในห้องรับแขกนะครับผมหรือว่าโซฟานี่นั่งเล่นนอนเล่นได้เลยนะโซฟาเขากว้างนะครับผมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับท่านใดสนอกสนใจนะครับนี่พาวนดูรอบๆพาวนดูรอบๆสวยมากสวยทั้งชุดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูที่ตัวต่อไปตัวต่อไปเป็นโซฟาไม้มะค่านะครับผมเป็นโซฟาไม้มะค่าไม้แผ่นเดียว โซฟาไม้มะค่าไม้แผ่นเดียวนะครับตัวนี้ขนาดกว้างอยู่ที่หกสิบห้าเซนนะครับยาวสองร้อยสามเซนโซฟาเล็กกว่าตัวนู้นอีกนะตัวนู้นใหญ่นะครับตัวนู้นใหญ่มากอันนี้โซฟาเดี่ยวยังเล็กกว่าตัวนู้นนะ กว้างหกสิบห้ายาวสองร้อยสามเซน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นไม้แผ่นเดียวสวยๆเหมือนกันเลยนะครับพื้นนั่งไม้แผ่นเดียวแผ่นหลังไม้แผ่นเดียวตัวนี้สวยเลยนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมใครชื่นชอบประมาณนี้ก็สอบถามทักกันมาได้นะครับผมสินค้าพร้อมจัดส่งนะด้านหลังก็ไม้สวยมากเลยนะครับนี่ดูไม้ไม้แผ่นเดียวนะครับแผ่นหลังไม้แผ่นเดียวพื้นนั่งไม้แผ่นเดียวเงาฉ่ำเงาปิ้งเลยนะครับทำสีไว้ให้เงาปิ้งเลยแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้เป็นโต๊ะนะครับผมโต๊ะไม้มะค่าไม้แผ่นเดียวนะครับเป็นโต๊ะใหญ่ๆเลยนะครับเป็นโต๊ะใหญ่ๆเลยก็กว้างเมตรยี่สิบนะครับตัวนี้กว้างเมตรยี่สิบยาวเอ่อสองเมตรสี่สิบห้าเซนนะครับผมยาวสองเมตรสี่สิบห้าเซนไม้แผ่นเดียว สี่หมื่นสองพัน บาทสูงประมาณเจ็ดสิบกว่าเซนนะครับเจ็ดสิบแปดเซนนะครับเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าเซนนะครับหน้าโต๊ะไม่มี แผลไม่มีปะไม่มีโป๊ไม่มีอุดเลยนะครับผมหน้าโต๊ะไม่ปะไม่โป๊ไม่อุดเลยนะครับไม้สวยมากอีกแล้วนะครับเงาฉ่ำเลยดูดูครับดูสีเงาโอ้โหเลยครับ ทาไว้ให้นะครับผมทาไว้ให้เงาฉ่ำเลยตัวนี้ทายากมากเพราะว่าหน้าใหญ่นะครับ เนี่ย เป็นน้ำเลยนะครับทาไว้ให้เป็นน้ำเลยฉ่ำสวยมากเงาวาววามมากนะครับผม ตัวนี้ สี่หมื่นสองพัน บาทกว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรยาวสองร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับผม สี่หมื่นสองพัน บาทใครชื่นชอบประมาณนี้ก็มาที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับตัวนี้ไม้ร้อยเลยนะไม้ไม่แตกไม่ปะไม่โป๊นะครับผม เนี่ยนี่ก็สวยตัวนี้ก็สวย หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทสวยมากแล้วก็ชุดรับแขกนะครับชุดรับแขก สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับไม้สวยมาก เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสินค้ามีรอลูกค้ามาเลือกซื้อเลือกหาเนี่ยเพียบเลยเต็มร้านเลยนะครับผมพบกันที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับ